สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส กรุงธนบุรีนะฮะ ก็เมื่อกี้ผมก็เพิ่งนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาจากสถานีห้าแยกลาดพร้าวนะฮะ แล้วก็มาเปลี่ยนสายที่สยามนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้าสายสีทองนะฮะ จากสถานีกรุงธนบุรีไปที่สถานีเจริญนครนะครับ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมนะฮะ ก็สำหรับรถไฟฟ้าสายสีทองก็เป็นรถไฟฟ้าล้อยางนะฮะ สามารถเห็นวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ รถไฟฟ้าสายสีทองนี่จะแตกต่างจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสายสีชมพูนะฮะ ตรงที่เป็นรถไฟฟ้าล้อยางนะฮะ ส่วนสายสีเหลืองกับสายสีชมพูเป็นโมโนเรลนะฮะ แต่ว่ารถไฟฟ้าสายสีทองนี่นะครับ จะมีความกระตุกมากกว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วก็สายสีชมพูนะฮะ เพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีชมพูเป็นโมโนเรลนะฮะ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีทองเป็นรถไฟฟ้าล้อยางนะครับ คล้ายๆกับรถไฟฟ้าในสนามบินเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิเองก็มีรถไฟฟ้าล้อยางแล้วนะครับ เหมือนที่ต่างประเทศเลยนะฮะ รถจอดรอเราอยู่พอดีนะฮะ ก็เดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าใครขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศก็น่าจะรู้ดีนะฮะ ถ้าไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะ ตอนนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิเองก็มีรถไฟฟ้าล้อยางที่เชื่อมระหว่าง terminal แล้วนะฮะ เหมือนสนามบินในต่างประเทศเลยนะฮะ เหมือนที่ อินซอนนะฮะ เกาหลีใต้ แล้วก็ที่ฮ่องกง แล้วก็ที่คันไซโอซาก้านะครับ รวมถึงที่นาริตะด้วยนะฮะ คันไซโอซาก้าผมเคยนั่งนะฮะ ตอนที่เที่ยวญี่ปุ่นเสร็จกำลังจะขึ้นเครื่องกลับไทยนะฮะ ตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำ YouTube นะฮะ ช่วงนั้นเป็นช่วงปี สองพันสิบแปด นะฮะ แล้วเราก็เห็นรถไฟฟ้า บี ที เอส วิ่งอยู่ข้างๆด้วยนะครับ มุ่งหน้าสถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายมุมคนขับให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างชัดๆเลยนะฮะ เพราะว่า รถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีชมพูอาจจะไม่ได้เห็นชัดขนาดนี้นะฮะ เพราะว่าอันนี้คือผมสามารถถ่ายได้ใกล้ชิดไงฮะ แต่ว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีชมพูมันมีระยะห่างนะครับ มันก็อาจจะทำให้เห็นได้ไม่ชัดนะฮะสำหรับสายสีเหลืองกับสายสีชมพูนะฮะ แต่ว่าอันนี้มันสามารถถ่ายให้เห็นแบบใกล้ชิดเลยนะฮะสำหรับสายสีทองนะฮะ สถานีต่อไปก็เป็นเจริญนครนะฮะ ผมก็ลงสถานีหน้านะครับ ถ้าจะไปไอคอนสยามก็ต้องลงที่เจริญนครนะครับ ข้างหน้าก็เป็นสะพานตากสินนะฮะ เดี๋ยวพอรถเลี้ยวซ้ายไปนะฮะรถก็จะเร่งความเร็วนะฮะ แล้วก็จะเริ่มกระตุกนะฮะ เราก็ต้องจับไว้ให้ดีๆนะฮะ เขาก็มีเสาให้จับแบบนี้นะครับ รถก็เริ่มเร่งความเร็วแล้วนะฮะ มีอีกขบวนหนึ่งสวนมานะฮะไปที่สถานีกรุงธนบุรีนะครับ รถไฟก็เร่งความเร็วขึ้นนะฮะ ก็จะกระตุกแบบนี้นี่แหละครับเราต้องจับให้แน่นๆนะครับ
อ๋อဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ရတယ်လေရတယ်အခုချိန်လိုက်လေနော်အဆင်ပြေတယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးပါနော်
ข้างหน้าก็เป็นห้างไอคอนสยามแล้วนะฮะ ช่วงประมาณเดือนเจ็ดนะเดือนกรกฎานะครับก็เคยมาพี่ฟังนรีกุลที่นี่นะฮะ พี่ฟังนรีกุลก็เป็นยูทูบเบอร์อีกคนนึงนะฮะช่องเล่าให้ฟังนะฮะที่ชอบ รีวิวชีวิตตัวเองเกี่ยวกับการเรียนหมอนะฮะก็ไปติดตาม พี่เขาได้นะฮะถ้าน้องๆคนไหนที่อยากจะสอบเข้าหมออยากจะเป็นหมอนะครับ ข้างหน้าก็เป็นสถานีเจริญนครแล้วนะฮะแล้วก็มีสกายวอล์กที่เชื่อมกับไอคอนสยามด้วยนะครับ ไอคอนสยามเองก็มีประดับประดาต้นคริสต์มาสแล้วนะฮะทุกคน แล้วก็เห็นหลายๆที่ตอนนี้นะครับ มีการเริ่มประดับประดาในบรรยากาศของคริสต์มาสแล้วนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นโรงพยาบาลตากสินนะครับ ก็ถึงสถานีเจริญนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ